안녕하세요 กลับมากันจากกับของ Dr.PONG นะคะ ทุกคนก็เพิ่งจะมีเวลาจริงๆก็กินหมดไปสักแบบ ก็เกือบอาทิตย์นึงเหมือนกันนะคะ ก็คือตัวนี้เลยที่เราบอกว่าเราแจ้งหยุดไปด้วยนะ ทุกคนคือตัวนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้เห็นผลมากขนาดนั้นนะคะ เพราะเรากินไปแค่ขวดเดียวด้วยนะคะ แต่ว่ามันด้วยความที่เราแบบหยุดกินไปด้วยนะคะอ่าตัวเนี้ย คือมันจะแบบเรารู้สึกว่าหน้าเราอิ่มฟูขึ้นนะคะ ทุกคนคือหน้าเราอิ่มฟูแบบ ก็ดูฟูขึ้นดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าโดยรวมก็คือยังไม่ได้เห็นผลมากขนาดนั้น เป็นเพราะว่าเราอาจจะแบบไม่ได้กินต่อเนื่องด้วยนะคะ ทุกคนแต่เรารู้สึกว่าหน้าหน้ามันอิ่มฟูขึ้นนะคะ ทุกคนรู้สึกว่าเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะเหมือนแบบรูขุมขนเราอาจจะแบบ ตื้นขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ ทุกคนคือหน้ามันดูแบบอิ่มฟูแบบเงาๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเป็นคนหน้ามันอยู่แล้วอะจริงๆเราก็เลยแบบไม่รู้ว่าเฮ้ยมันยังไงอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าเวลาเราตื่นขึ้นมาเราจะรู้สึกแบบหน้าเรามันเต็มอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนกับตัวนี้ก็คือกินหมดไปแล้วนะคะ ถามว่าจะซื้ออีกไหมก็คือยังคิดอยู่ลังเลอยู่เพราะว่าช่วงเนี้ยก็คืองบน้อยมากนะคะ ทุกคนเราก็เลยแบบว่า เอองั้นก็พอก่อนเดี๋ยวเราก็จะมีรีวิวตัวอื่น มาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ก็ ก็คือคิดว่าจะแบบรีวิวเป็นแบบว่าครีมทาผิวเนาะอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็จะเป็นครีมทาหน้าเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวเป็น อี พี ต่อไปนะคะ ทุกคนก็คือสำหรับตัวนี้เนี่ยกินหมดไปแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือถ้ากินต่อเนื่องเนี่ยอาจจะแบบเห็นผลได้ชัดเจนนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือแบบว่าหน้ามันก็จะอิ่มฟูนั่นแหละค่ะทุกคนณตอนที่เราแบบใช้เราก็รู้สึกว่าเป็นแบบนั้นนะคะทุกคนโดยรวมอย่างอื่นก็คือไม่ได้ ไม่ไม่ได้รู้สึกมากอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่หน้าก็คืออิ่มฟูโอเคค่ะบ๊ายบายสำหรับวันนี้ก็จบคำรีวิวให้แล้วนะเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเพจ My Channel เลยนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ